ยังอีกเหรอ พอน้ำเขาปล่อยมันเป็นระลอกอันนี้ มาแล้วพี่เอสมีเอสมาแล้วพี่เอส พี่เอสปล่อยพี่เอส โอ้โห
บอกตะกี้
พี่เอสเป็นไงพี่เอส
ไม่เล่นหรอก ผมไม่เล่นผมไม่เล่นเลย
อ้าวโจมาโจ
ไม่ไม่ผมผมไม่เล่นหรอก
โจมายัง ที่โจมายัง จริงๆต้องต่อต่อกันมาเลยมาแล้วโจมาแล้ว อ้าว โจยังไม่มาเว้ย ชีวัต อ๋อ มีเบรกด้วยโอ้โห มวยมวยเป็นมวย ทีมโจลงมายัง พี่เรียกลงมาหน่อย มาแล้ว
เฮ้ย บอมบอมบอม
มีรอยตัวด้วยมีรอยแบบพุ่งอะ รอยกระแทกเออ โจมายัง มาแล้วโจมาแล้ว อย่างนี้น้ำไม่เข้าน้ำไม่เข้านะลูก เสียวๆ
เราก็ลองเอาหน้าลงไง
เออ มาผู้กองชา ไปไป อุ้ย โอ้โหคนนี้ไกลมากไกลกว่าเพื่อน คนนี้ครึ่งครึ่งครึ่งแม่น้ำเลย
หรือว่าพอมาลงนี่เราต้องเหินอันนี้ขึ้นแล้ว
ใช่ใช่
ไปไกลๆ
ใช่ พุ่งใช่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอามาแล้วนัดนัดนัด ช้าช้าอุ้ยน้ำเข้าจมูกว้าย
อย่างนี้ไม่ work เลย
ต้องพุ่งต้องพุ่งน้อง โจโจ โจ เอาหัวลงนี่ลูกเอาหัวลง
ก็เมื่อกี้เอาหัวลง
เมื่อกี้โจหัวลงปะ
อย่าละอย่าละ หน้าทิพย์หน้าทิพย์ โดนเยอะ
พอแล้วพอแล้ว
ขึ้นรถแล้วหลับแน่โอ้ยอย่างเงี้ยแหละตอนแรก
พอ
ตอนแรกนอนเดี๋ยวเดี๋ยวมีที่โน่นอีกนะอย่าเพิ่ง
ดีมาแล้วกิ๊บช่วยดูพ่อด้วย มาแล้วครับ มาแล้วน้องโจมาแล้วครับไปไกลเลยครับ น้องนิวครับ ครับโอ้ครับ น้องชีวัตครับโอ้โห น้องนัทเฮ้ย เฮ้ยเจ็บ เจ็บเพียเพียเพีย มาแล้วนั่นนั่น นั่นทำไมช้าจัง ปึ๊บมาแล้วครับปึ๊บมาแล้วคนที่สองครับ มาแล้วครับน้องนิว
แรงมาก
โอ้ยน้องนนท์ครับ พี่วัดครับ พี่เอสครับ ชินโจครับ ชินโจไปไกลๆโจ โอ้ย โจตีลังกาลงอ่ะ โคตรหล่อเลย พี่วัด ชินโจตีลังกาลงอ่ะ โอ้โหพี่เอส โอ้ทำได้ไงวะเนี่ย
ว่าพี่เขาเหนื่อยไหม